เก็บเห็ดหน้าบ้าน เก็บเห็ดผึ้งขาแดงหน้าบ้านกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ งวดนี้ออกแล้ว ออกแล้ว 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 หน้าบ้านจริงๆค่ะ เก็บ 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 นี่ค่ะ เห็นไหม อืม ดอกงามงามเลย เห็นไหมคะ กลุ่มนี้ โอ้ย งามค่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดน้ำหมาก แต่ว่าขาแดงนิดๆ ขาแดงนิดๆค่ะ บ่กินค่ะ ถ้าขาแดงนิดๆ ดูดอกนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกนี้อยากเฒ่า เห็นไหม ถ้าเฒ่าแล้วเป็นแบบนี้ บ่เอาค่ะ เอาไว้นี่ล่ะค่ะ มันเฒ่า มันเฒ่า เอาริมรั้วบ้านนี่ค่ะ เห็ด กินคนเดียว บ่ต้องไปเก็บไกลค่ะ เก็บเอารอบๆริมรั้วบ้านก็ได้กินละค่ะ เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดน้ำหมากเอ่ย เห็ดไข่เอ่ยเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งเอ่ย พอเก็บทีไรก็ได้แกงหนึ่งอยู่ค่ะ กินคนเดียว แกงใส่ฟักทองแซ่บแซ่บค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกอ่อนๆของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่เก็บ เนี่ย เนี่ยค่ะ อ่อนๆเลย บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ พาเก็บเห็ดผึ้งขาแดงค่ะวันเนี้ย เห็ดผึ้งขาแดง ออกแล้ว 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 สนามรอบๆริมรั้วบ้านคือเก่าละค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่ต้องไปเก็บไกลเนาะค่ะเนาะ เก็บเอาหน้าบ้านหลังบ้านนี่แหละค่ะ กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ด โอ้ย ตาอันซ้อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดตัวนี้ก็กินได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดหน้าบ้านคือเก่าค่ะ มีเห็ดนานาชนิดออกมาเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ เห็ดตัวนี้ก็กินได้ค่ะเนี่ย คล้ายๆเห็ดไส้เดือนบ้านเราค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย ตัวนี้ก็กินได้นะคะ เอาไปตำแจ่วแซ่บคือกันค่ะ ตำรวมกับเห็ดน้ำหมากเนาะค่ะเนาะ เนี่ยกำลังออกเลยค่ะ ริมรั้วริมรั้วนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแดงค่ะเพื่อนๆค่ะ เฒ่าก่อนค่ะ เห็นไหม เฒ่านี่เห็นไหมคะ นี่คือเห็ดผึ้งขาแดงนะคะ เนี่ย เฒ่า เฒ่าไปก่อนสามสี่ดอกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เฒ่าไปก่อนสามสี่ดอกเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นไหม นี่คือดอกอ่อนๆของเพิ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือดอกอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ นี่คือเห็ดผึ้งขาแดงค่ะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บให้ดูนะคะ เนี่ย จะประมาณเนี่ยค่ะ อันนี้คือเฒ่าค่ะ นี่คือเพิ่นเฒ่านะคะ เพิ่นเฒ่าเฮาก็เอาแต่ดอกอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ เฮาก็หาเอาแต่ดอกอ่อนๆค่ะ ดูเห็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดหนังนี่ค่ะ เก็บเก็บเก็บค่ะ เห็นไหม คล้ายๆเห็ด คล้ายๆเห็ดนางฟ้าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ออกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บนะคะ หอมๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านไปเอาตะกร้ามาใส่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ไปก่อนเนี่ยเลยค่ะ เห็นไหม ออกตามเนี่ยนะคะ เก็บยากน้อยหน่อย เพราะมันออกตามลืบเนาะค่ะเนาะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ออกเป็นจุ่มๆเนี่ยค่ะ โอ้ย สนามบ้านค่ะ สนามบ้านเนี่ย ออกตามสนามบ้านนี้เลยค่ะ เห็ดละโงก แต่ว่าบ่เอา เอาเห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดอ่า ผึ้งขาแดง เอาเห็ดผึ้งขาแดงนะคะ เอาเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ เก็บเห็ดริมรั้วข้างรั้วหลังบ้านหน้าบ้านกับแม่บ้าน in ยู เอส เอ ค่ะ เก็บเห็ดผึ้งขาแดง วันนี้เห็ดผึ้งขาแดงริมรั้ว โอ้ย ออกแล้วออกแล้วกำลังออกค่ะกำลังออก รอบแรกรอบแรกค่ะ เห็ดละโงกค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือเห็ดละโงกสีเหลือง แต่ว่าแม่บ้านบ่กินค่ะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยแม่บ้านกิน แต่ว่าอยู่อเมริกาแม่บ้านบ่กินค่ะ เพราะว่ากลัวมันมีพิษเนาะค่ะเนาะ บายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปเก็บเห็ดผึ้งขาแดงก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ ฝากคลิปต่อไปกับเก็บเห็ดเนาะค่ะ บาย คลิปเก็บเห็ด คลิปเก็บเห็ด
นี่ค่ะ เก็บมาแล้วก็ล้างเนาะค่ะเนาะ ล้างไว้ ล้างไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งขาแดงหน้าบ้านรอบบ้านค่ะ เพื่อนๆค่ะ